ที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับได้จัดงานมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย นายสุมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับเป็นประธานพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 ณ ห้องโพทะเลแกรนด์ฮอลล์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 1 สมุทรปราการอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ที่หอประชุมปางศรีดานายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยภายในพิธีได้จัดให้มีการวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและยืนสงบนิ่งหลังจากนั้นครับเป็นพิธีมอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้กับวิทยาลัยเทคโนโลยีสระแก้วพิธีมอบหนังสือรับรองผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นในการพัฒนาฝีมือการช่างไทยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเพื่อให้แรงงานและช่างฝีมือไทยในแขนงต่างๆนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 ณ หอประชุมสุพรรณิกาชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดนครนายกวางพานพุ่มถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นในการพัฒนาฝีมือการช่างไทย
ส่วนทางด้านนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้นำข้าราชการเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพร้อมทั้งกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในการจัดงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 33 ตราดจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานราชการภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชน ได้ร่วมกันแสดงออกด้วยการถวายราชสักการะได้อย่างสมพระเกียรติ ส่วนที่ห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่าง นางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โอกาสนี้ประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ และอ่านถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการช่าง รวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทย ให้มีความเป็นมาตรฐาน
นายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะและกล่าวคำถวายราชสดุดีเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยณอาคารพรหมโยธีกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่อาคารกิรติสิริโยธินค่ายนวมินทราชินีกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์อำเภอเมืองชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจังหวัดชลบุรีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยประจำปี 2568 จัดขึ้นโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 ระยอง มีนางสาวจิตชยาอ่ำสาริกาผู้อำนวยการสถาบันหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการสังกัดกระทรวงแรงงานและสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 ระยองเข้าร่วมในพิธี โดยผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะและเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย